สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับ ถือว่าตั้งแต่วันนี้นะครับอากาศจะเริ่มร้อนขึ้นนะครับในขณะเดียวกัน หลายๆพื้นที่ก็ยังคงมีฝนตกนะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายๆแก่ๆถึงหัวค่ำนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็วันสุดท้ายของเดือนมีนาคมนะครับตรงนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิจะไต่สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ เดี๋ยวช่วงก่อนสงกรานต์เรามาลุ้นพายุฤดูร้อนกันอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้มาอัปเดตในส่วนของ ลักษณะสภาพอากาศในช่วงบ่ายแก่ๆถึงหัวค่ำวันนี้นะครับ ถ้าดูจากในส่วนของภาพทางดาวเทียมตรงนี้จะเห็นนะครับว่ามีกลุ่มเมฆฝนบางพื้นที่นะครับ ในขณะที่ทางโซนภาคเหนือภาคอีสานตอนบนแล้วก็ภาคกลางนะครับ ไม่มีเมฆวันนี้อากาศร้อนจัดนะครับแต่อีสานตอนล่างนะครับแล้วก็รวมทั้งภาคใต้มีฝนในหลายพื้นที่นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลถ้าดูจากกลุ่มเมฆในช่วงนี้นะครับก็จะเห็นว่า ในโซนอีสานตอนล่างนะครับก็เป็นไปตามโมเดลที่คาดการไว้นะครับมีกลุ่มเมฆฝนอยู่แถวโคราชนะครับโคราชบุรีรัมย์แล้วก็สุรินทร์บางแห่ง รวมทั้งทางด้านอุบลราชธานีนะครับมีกลุ่มเมฆฝนนะครับแล้วก็แถวอำนาจเจริญก็ประปรายแล้วก็ทางด้านภาคตะวันออกก็แถวจันทบุรีแล้วก็ ระยองแล้วก็สระแก้วบางจุดมีกลุ่มเมฆฝนนะครับแต่ที่เยอะที่สุดในช่วงวันนี้ก็คือนี้นะครับตั้งแต่ทางด้าน ภาคใต้นะครับจังหวัดราชบุรีจังหวัดเพชรบุรีนะครับ แล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ลงมามีกลุ่มเมฆฝนเป็นจำนวนมากนะครับในช่วงนี้ แล้วก็แถวนี้นะครับระนองนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังนะครับสตูลสงขลานะครับยะลานราธิวาสจะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมเป็นจำนวนมากในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงหัวค่ำนะครับเดี๋ยวเราดูในช่วง เมื่อเวลาผ่านไปนะครับกลุ่มเมฆก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับในส่วนของ ในช่วงหัวค่ำนี้ก็ยังมีหลายพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลมีพื้นที่ไหนบ้าง แต่ก่อนอื่นเช็คอุณหภูมินิดนึงนะครับท่านผู้ชมอุณหภูมิในช่วง นี้นะครับในช่วงหัวค่ำนี้หลายพื้นที่นะครับร้อนหนักนะครับนี่นะครับถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นนะครับว่าร้อนจัดหลายพื้นที่เลยนะครับ อุดรธานี37องศาเซลเซียสนะครับตอนนี้สกลนคร37องศานะครับ แล้วก็โคราช37นะครับบุรีรัมย์36นะครับ มหาสารคาม36ยโสธร36อำนาจเจริญอุบลราชธานี36นะครับ ปราจีนบุรี36องศาเซลเซียสนี่คือในช่วงบ่ายนี้นะครับบ่ายหัวค่ำนี้นะครับ กรุงเทพ34นะครับกาญจนบุรีนี่ยังร้อนจัดนะครับครองแชมป์ตลอดแถวกาญจนบุรีนะครับ40องศาเซลเซียสนะครับห้วยกระเจา41นะครับ บ้านไร่นะครับอุทัยธานี42องศาเซลเซียสนะครับอำเภอเมืองอุทัยธานี41องศานะครับ แถวกำแพงเพชร37องศา ตาก 39 นะครับแล้วก็ที่เหลือก็ 37 38 องศานะครับในส่วนของอุณหภูมิ ในช่วงวันนี้นะครับช่วงใกล้หัวค่ำนี้นะครับ ก็ถือว่าร้อนอบอ้าวต่อนะครับเชียงใหม่ 39 องศานะครับพะเยา 39 นะครับ เชียงราย 37 องศานะครับวันนี้ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่อุณหภูมิร้อนจัดนะครับ ในช่วงวันสุดท้ายของเดือนมีนาคมนะครับ แถวสวนผึ้งราชบุรี 38 นะครับเพชรบุรี 35 ทางด้านภาคใต้อากาศจะเย็นนิดนึงเนื่องจากว่ามีฝนมาเติมนะครับรวมทั้งในโซนทางด้าน ภาคตะวันออกนะครับก็จะอากาศก็จะเย็นนิดนึงเนื่องจากมีฝนมาเติมนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของฝนนิดนึงในช่วงนี้มีพื้นที่ไหนมีฝนบ้างนะครับในช่วงหัวค่ำนี้นะครับเนี่ยก็จะเห็นนะว่าโซน ทางด้านภาคตะวันออกนะครับมีกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองนะครับมีแถวคลองตะเกานะครับแถวสระแก้วแถวคลองหาดนะครับมีกลุ่มฝนนะครับโป่งน้ำร้อนทบุรีนะครับมีกลุ่มฝนนะครับในช่วงนี้ที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้นะครับ คลองหาดวังใหม่แล้วก็แถวนี้นะครับ บ้านโคกสำราญวังน้ำเขียวโคราชนะครับปักธงชัยโคราชเสริงสางนะครับ เสริงสางนี้พายุฝนฟ้าคะนองนะครับก็ช่วยมาคลายความร้อนนะครับ แถวนี้นะครับสุรินทร์ตรงนี้สังขบุรีนะครับรอยต่อระหว่างสังขะกับอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับมีกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองชุดนี้นะครับที่กำลังตกอยู่ในช่วงหัวค่ำนี้ ที่เหลือก็ตรงนี้เดชอุดมนะครับรอยต่อระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับสปป.ลาวนะครับตรงนี้ก็มีกลุ่มฝนนะครับที่กำลังตกอยู่ในช่วงหัวค่ำนี้ แล้วก็แถว สมุทรสาครสมุทรปราการมีโอกาสเกิดฝนนะครับในช่วงหัวค่ำนี้น่าจะ มีโอกาสที่จะได้รับฝนแล้วก็ตอนนี้ที่เป็นฝนชุดใหญ่ก็จะอยู่โซนนี้นะครับแถวเพชรบุรีนะครับแถวแก่งกระจานนะครับเพชรบุรีฝั่งตะวันตกแก่งกระจานมีพายุฝนฟ้าคะนองนะครับที่กำลังตกอยู่ตรงนี้ แถวปราณบุรีแถวป่าละอูนะครับกุยบุรีมีกลุ่มฝนฟ้าคะนองนะครับท่าแซะชุมพรนะครับด้านตะวันตกนะครับ แล้วก็นี่นะครับสวีเกาะ2นะครับ โซนนี้มีกลุ่มฝนชุดใหญ่พอสมควรนะครับในโซนภาคใต้ ถือว่ามาตามที่คาดการไว้นะครับในส่วนของกลุ่มฝนกลุ่มนี้สุราษฎร์ธานีนะครับบ้านกระโปงมีกลุ่มฝนนะครับแล้วก็ทุ่งยางงามตรัง ย่านตาขาวนะครับ ควนโดนสตูลสะเดานะครับนาทวี ยะลาสะบ้าย้อยลือเสาะนะครับมีกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้ เดี๋ยวไปดูในส่วนของเรดาร์จากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นรายอำเภอกันครับว่า มีพื้นที่อำเภอไหนบ้างที่ฝนกำลังตกอยู่ในช่วงนี้แต่ภาพรวมก็ถือว่าเป็นไปตามโมเดลที่คาดการไว้นะครับในส่วนของทางด้าน ภาคตะวันออกภาคอีสานตอนใต้นะครับอีสานล่างแล้วก็ภาคใต้มีกลุ่มฝนนะครับไปดูโมเดลนะครับ โมเดลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับในช่วงนี้ ให้ดูในส่วนของกลุ่มฝนนะครับก็จะเห็นนะครับว่า จะมีกลุ่มฝนอยู่โซนไหนบ้างนะครับ กลุ่มฝน โซนนี้ก็จะเป็นนะครับตรงนี้ อำเภอแก่งหางแมวจันทบุรีนะครับ แก่งหางแมวจันทบุรี แล้วก็ในส่วนของ อำเภอวังน้ำเย็นสระแก้วนะครับอำเภอท่าตะเกียบฉะเชิงเทรานะครับ นาดีปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น สวนผึ้งราชบุรีอำเภอแก่งกระจานเพชรบุรีนะครับ อำเภอหนองหญ้าปล้องเพชรบุรีอำเภอหัวหินปราณบุรีนะครับ อำเภอ ปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์มีกลุ่มฝนนะครับที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้นะครับ ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ก็จะเห็นนะครับว่ามีกลุ่มฝนนะครับ อำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับ นี่คือในส่วนของกลุ่มฝนในช่วงนี้ปากช่องโคราช นาดีปราจีนบุรีนะครับมีกลุ่มฝนในช่วงนี้ ถ้าดูจากในส่วนของเรดาร์กลุ่มฝนตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับ แก่งกระจานเพชรบุรีอำเภอปราณบุรีนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของเรดาร์ ชุมพรนะครับ ไปดูเรดาร์ชุมพรในช่วงนี้นะครับ นี่นะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากอยู่ท่าแซะชุมพรนะครับ อำเภอกระบุรีระนอง อำเภอระอุ่นระนองนะครับอำเภอเมืองระนอง อำเภอพะโต๊ะชุมพรนะครับอำเภอท่าฉางสุราษฎร์ธานีบ้านตาขุนนะครับ คีรีรัตน์นิคม อำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับ มีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากกระโปงพังงานะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับ ที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้ถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับจะเห็นว่า มีกลุ่มฝนมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของ ทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ก็เคลื่อนตัวจากทางด้าน ตะวันตกตะวันออกมาตะวันตกนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับในส่วนของกลุ่มฝนทางด้านนี้ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของเรดาร์ ภาคใต้นี่นะครับเรดาร์ทิ้งพระนะครับมีกลุ่มฝนจำนวนมากกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีนะครับ อำเภอนพิตำนครศรีธรรมราชอำเภอพรหมคีรีนะครับ อำเภอบางขันนครศรีธรรมราชวังวิเศษตรังนะครับห้วยยอดตรัง อำเภอย่านตาขาวตรังนะครับอำเภอปะเหลียนตรัง อำเภอควนกาหลงสตูลนะครับควนโดนสตูล อำเภอสะเดาสงขลานะครับ อำเภอนาทวีสงขลา อำเภอรามันยะลานะครับอำเภอเมืองยะลา อำเภอยะหายะลานะครับกาบังยะลา อำเภอสุขิรินนราธิวาสนะครับอำเภอสุไหงปาดีนราธิวาส อำเภอจะแนะนราธิวาสอำเภอศรีสาครนะครับอำเภอลือเสาะนะครับมีกลุ่มฝนนะครับที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้ กาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีพรหมคีรีนะครับบางขัน วังวิเศษ ห้วยยอดนะครับย่านตราขาว ปะเหลียนควนกาหลงนะครับโซนนี้ก็มีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับพรหมคีรีนครศรีธรรมราชนะครับ กาญจนดิษฐ์อำเภอนพิตำนครศรีธรรมราชนะครับฝน ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงนี้ ถ้าดูจากในส่วนของเรดาร์นะครับจะเห็นนะครับตรงนี้นะครับกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับที่กำลัง ตกอยู่ในช่วงนี้นะครับถ้าดูจากในส่วนของเรดาร์นะครับนี่นะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับกลุ่มฝน ในช่วงนี้นะครับถือว่า มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในช่วงค่ำนี้ก็ถือว่าเป็น ในช่วงค่ำที่ภาคใต้มีฝนเป็นจำนวนมากนะครับก็เป็นข้อมูลในอัปเดต ข้อมูลในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ